สวัสดีครับสุขุสุขคน ไอ้ฝนเทียนยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
สิขัวเว้ยบ่แม่น
<laughs> ยำบักม่วง
สิซั่ว ยำมะม่วงให้คุณสามีกิน
แซ่บๆครับพี่น้อง
บ่เฮ็ดหยังตอนนี้
ติดตามเบิ่งช่วงนี้
มื่นตามากก็จะกินส้ม
ธรรมดาแล้วเนาะ
แพ้ท้องแทนเมียบ่น้อ
ว่าแต่ตื่นเว้ย นอนเว้น หาแนวหาสมมากิน แกงง่วงคนดา
อืม
เก็บเผ็ดๆสดแซ่บๆจากบาทเด้อ
เออ
โอ้มาสมแถวพี่น้องเอ้ยมึงแนวบักม่วง ม่วงสมอกล่องพี่น้อง มาซิมมึงกันจักหน่อย อืมผงแคล แถวมัน มันมันมันห่าวกัน อืม
อืม ซอยหอมบ่แสบตาดอกพี่น้องล้างน้ำมาก่อนซอย
ใส่ซ้ำนี่พ่อป่ะ
เบิดแล้ว มีบ่หลาย
นะ
มีบ่หลายเนาะ บ่แสบตาแน่นอนมันแช่น้ำปอกเปลือกเลยแช่น้ำ รับรองบ่ให้
ปอกเปียก แล้วก็ไปล้างน้ำ
เอ้ยปอกอะปอกแช่น้ำก็ได้
อืม เออ จังมาซอย สูตร สูตรของสาวฝน
บ่ต้องหลายดอก
ผงนัวใส่ครับพี่น้อง
พี่พัดลมก่อนนะเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
พอ ขออนุญาตอันนี้เป็นอย่างอื่นดอกนี่
อย่าลองพริกผิวใส่ ตาพี่น้อง <laughs> ใส่ใส่
พี่ขัวเองเด้อนี่
ใส่ใส่มันบ่เผ็ด
ขัวเองเด้อเฮ้ย
มันบ่เผ็ด
แต่หุ่นนะบ่เผ็ด
มันขอยซิมแล้วมื้อวานเนี่ย
เออเอา
โอ้มาบวงไง
ทำใหญ่เนาะ อืม
ตุยรวยตุยรวยเลยพี่น้อง
เปิดเลยพัดลมนะเปิดเลย อืม
เต็มเต็มถาดอันเนี้ยพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตาแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไง
พอเอาตามาลงจังหน่อย
ในการในการ มามามาพี่น้อง
มาพริกอยู่
แล้วแล้ว ซิมมาก่อน บ่าวแอ๊ดซิมมาก่อน ตาซึ้งเลยพี่น้องเอ้ย หน่อยพอแต่เจ้าของ กินเบิดนี่บ่ต้องห่วงหรอกพี่น้องของน้ำก็อยู่ใกล้ จองเลย
เป็นไง
อืม
หืม
จับจับ
เป็นไง
อืม
กินกล้วยลงนี่จ้ะเนาะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง <coughs> มาเด้อมาเด้อ ส่งบายบาย
แล้วจงบังบ่บ่ พริกบ่เผ็ด
บ่ปานใด
อืม
เดี๋ยวคำบ่พี่น้อง อ้ำ
เผ็ด
อืม
บ่ไหวเผ็ด
อืม
เห็นบ่นี่
โอ้แมลงขวกินนุ่นพี่น้อง ขวกินนุ่นขวกินนุ่นแมลงกับเขา
แรกตอนนี้แล้วสิกำลังเฮ็ดนี่
อืม ติดตามติดตาม
ตอนนี้จะ พริกขัวกับมือว่าเผ็ดมันหอมไปจี้
จังแกะกินม่วงกัน จะแนวกินละเฮ้า ส่วงกักตัว <laughs> เป็นได้พี่น้อง ได้เงินเยียวยาแล้วแล้วยังพี่น้อง แบดกับบ่ทันใดดอกพี่น้อง หาเบิ่งพุ่นละมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง แซ่บหลาย กินสมส่งบ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้ว
อืม
จบ
ไว้แล้ว โอ้ยยอด ผสมแห้งมาไหน
เผ็ด
เผ็ดกับบ่เผ็ดมาไหนแซ่บ
แกะก่อน
อืม อืมอืม แซ่บๆพี่น้อง ส่งไปบาย เบิดเท่านั้นเลย อยากฝนแล้วแกะมัน แมงกินนู่น แมงกินนู่นแดง ไม่ได้ไปไต่เองหรอกพี่น้อง ซื้อ <laughs> ส่งนี่ไปวันใด
พอแล้วซื้อมาให้
ก็ได้กินอยู่หาสิบบาทก็ได้หลายเติบอยู่นั่นเนาะ
หลายอย่าง
โอ้ซื้อน่ะพี่น้องเลย นี่อะไรเลย เดี๋ยวกันนะครับ
เผ็ดเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ดเนาะ
เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ